จ้าบสบายดีมอสโกสุคนเนาะมื่อนี้กาบ,บรรยากาศดีดีหลายเนาะสำหรับอยู่ธงนาบ้าเทศเนาะทางด้านหน้าที่เยาเห็นนั้นก็คือรถอาคนหินเนาะที่กำลังแล่นสวนทางกันอยู่เนาะอยู่ทางด้านหน้านะคันนึงกาแล่นสวนทางเมือเนาะไม่ทางกำขัวเขานี่เนาะก็คือเมือ อาจจะมือทางแขวงอุดมไซเนาะเมือแขวงอุดมไซกับเมือทางด้านกํำขวนี่เนาะบรรยากาศดีไลยเนาะมือนี้ก็บบราเทอพาลงทงเนาะมือนี้เนาะมามาดำนาเนาะมือนี้เนาะมือนี้ก็มีทางลกกาละกาดำนาพร้อมเนาะมือนี้เนาะสามสี่คนนอนลกกาหัน เป็นมื่ออื่นบนแล้เนาะสิได้ดำนาเนาะบรรยากาศดีไลายเนาะมื้อนี้เนาะอากาศก็เย็นสบายเนาะมื้อนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกาเนาะกาของบาเทสนาะอ่ารถไฟกําลังเคลื่อนย้ายเนาะที่เฮาเห็นนั้นก่อนจะไปทางพุทธและทางหลวงพระบางแล้วเนาะขี่ลงไปทางใต้ไปเนาะเขต ที่พันนี่ก็เป็นเขตสถานีของรถไฟอยู่เมืองงานเนาะตันนี้เนาะก็ขับกำลังขี่ออกไปน่าจะไปเอาหินเนาะตามที่เบิ้งเนะเาะพอะตอนนี้เป็นรถปราว่างเนาะก็เมื่อานี้ก็มาดำนาเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ้งเนาะเขตสถานีเมืองงาเน,านะตอนนี้เนาะ ก็ยังมีการคนหินคนอุปกรณ์ต่างๆเนาะสำหรับอยู่เขตเมืองงานนี่ก่อนเนาะวันนี้กับอากาศดีสุดเนาะวันนี้เนาะ